สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับไมค์วีคูครับ
ครับเปิ้ลวีคูครับ
ครับวันนี้ผมจะมาคุยกับพี่เปิ้ลนะครับให้คุณผู้ชมฟังว่าฟิล์ม tser 99% พี่เปิ้ล
เอาว่าสเปคดีกว่าสเปคแล้วกันนะครับ
อืม
อย่างนี้จอนะครับนี่จอให้เห็นเนี่ยอันนี้คือของกระทรวงพลังงานบ้านเราแล้วกันนะครับ
ครับ
ทำไมทุกครั้งเราบอกว่าเวลาเลือกฟิล์มพอดูสเปค VLT UV IR
อืม
tser ปุ๊บเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยแล้วกันนะครับ ประเทศไทยเขามีระบบการทดสอบอยู่เขามีเกณฑ์อยู่มาตรฐานการทดสอบคืออย่างเงี้ยนะครับ ISO 9050 มีมาตรฐาน
ครับ ครับ
ISO
อ่า
อันนี้ที่กระทรวง
อันนี้ชัดเจน
พลังงานกำหนดนะครับ กระจกข้อทดสอบ กระจกที่ต้องใช้ทดสอบคือไม่ใช่แบบนี้กระจกอะไรก็ได้ กระจกมันต้องมีกระจกมอกของเขาความหนา 3 มิล
อืม เขามีมาตรฐานในการ
ในการส่งตัวอย่างไปทดสอบในฉลากมันจะโชว์ก็คือค่า
ใช่
solar heat gain เราเอา solar heat gain 1ลบ
หนึ่ง
solar heat gain เนี่ยมันคือ tser
ก็เป็นค่า tser
อย่างที่เราเคยบอกให้แล้วว่าสเปคเอาอย่างเอาคุณไม้เอา VK30 มา
อ่ะได้ครับเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูนะครับแล้วก็สงสัยว่าค่า
นะครับ
tser คืออะไรค่า tser คือค่าหนึ่งที่บ่งบอกว่าฟิล์มตัวนั้นเนี่ย
ค่าการร้อนรวม
กันร้อนได้ดีแค่ไหน
การร้อนรวมเท่าไหร่
การความร้อนรวมได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งยิ่งเยอะยิ่งดี
ใช่แต่ว่าก็
นะครับแต่ต้องเทียบกับฟิล์มที่มีความเข้ม
ขึ้นอยู่กับแสงด้วยฟ
เท่ากันิ
ล์มยิ่งเข้ม tser ยิ่งสูง
อ่ะคราวนี้ VK
ไม่เอามาเอาให้ดูค่า tser ก่อน
30
tser นะครับ tser อยู่นี่นะครับ69ประมาณ69นะครับค่า
อืม
SHGC
ครับ
Solar Heat Gain ของเราที่ฉลากเบอร์5นะครับอันนี้คือ
ครับ
VK 30 0.35
ก็คือเอา 1ไปลบ
1 ลบ 1ลบ0.35 ก็ประมาณ
65
70% ใกล้เคียง
ครับ ครับ
นะครับ69 61ทีนี้ถามว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไปเทียบเนี่ยเรามี X05 X05 tser เท่าไหร่เอ่ย X05 นะครับ tser 71 tser 71 นะครับค่า Solar Heat Gain ตัวนี้ 0.37 เห็นไหมก็ใกล้เคียงมันจะอยู่ 5 เนี่ย
มันดิฟหน่อย
ไม่ diff อะคือมันจะประมาณแค่
อืม
10% ไม่เกินเพราะค่าพวกนี้เป็นค่าแสงสังเกตมันจะไม่หนีกันมาก
ครับ ครับ
ไอเนี่ยแสงเข้า 30% ตัว Solar Heat Gain เนี่ยตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดี
อืมใช่คือมันคายเข้ามายิ่งน้อย
ใช่ไหม มันเข้ามาน้อยนะครับ
เราก็จะเย็นขึ้น
30เนี่ยน้อยกว่า X05
อ่า
นะครับอันนี้คือทีมแบบฟิล์มราคา
นี่ชัดเจน
30,000 ของเรากับอีกตัวหนึ่งราคาที่ 20,000 นะครับ
มันคนละคลาสกัน มันคนละคลาสกันถึงแม้เขาจะใสกว่าแต่เขากันความร้อนได้ดีกว่า
ใช่และอีกอันหนึ่งเวลาลูกค้าจะเจอซื้อสเปคเวลาเขาขายส่วนใหญ่ก็จะมีเนี่ย VLT IR แสงส่องผ่านนะครับอันนี้แสงส่องผ่าน
UV
UV IR tser นะครับทีเนี้ยเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่เราสั่งมานะครับก็จากโรงงานนี้แหละโรงงานนี้ก็คือเป็นโรงงานมาตรฐานโรงงานหนึ่งของจีนที่เขาใช้มีขายเครื่องทดสอบพวกเนี้ยอันนี้มาจาก
IR แล้วก็แสงส่องผ่าน ซึ่งเราจะเห็นได้จากหลายๆแบรนด์ก็จะใช้เครื่องลักษณะแบบนี้
หลายๆแบรนด์ทุกคนใช้ คือต่อให้เปลี่ยนข้างหน้าไปเป็นอะไรไส้ในคือมาจากนี่หมด
อืมกลไกเครื่องมือก็เหมือนเดิม
คือแค่เปลี่ย นข้างหน้าไปนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นโรงงานที่ค่อนข้างมาตรฐานสุดทั่วโลกใช้
ครับ อืม อืม
ทุกคนสั่งจากจีน <laughs> ทุกคนสั่ง
แม้กระทั่งที่อเมริกาเองเราก็จะเห็นเครื่องแบบนี้คุณผู้ชมใช้ในการทดสอบฟิล์ม
ใช่ ใช่ ใช่
แทบทุกค่ายเลย
ใช่สำหรับการวัดค่า3ค่าคือ แสง UV IR
ใช่แต่เขาจะวัดได้แม่นคือ3ค่านี้นะครับได้3 ค่านี้เท่านั้นอืม
ใช่ค่อนข้างตรง นะครับเดี๋ยวเอาฟิล์มเมื่อกี้แล้วกัน X05 เนาะ
อ่ะ
นะครับ X05 เนี่ยสังเกตว่า X05 สเปคที่เราขายเนี่ย visible light อยู่ 8 นะครับ
ครับ
IR อยู่
ครับ
83 นะครับผมให้ดูแล้วกัน UV เราไม่ต้องคุย
UV ไม่ต้องคุยเพราะอย่างผมพูดค่อนข้างบ่อยแล้วว่าฟิล์มมาตรฐานคุณผู้ชม
นี่
UV เขา 99% อยู่แล้ว
visible light 8 อันนี้เครื่องนี้นะครับ
นะครับ
visible light 8 IR 84 เครื่องนี้เป็นเครื่องที่
อืม อืม
portable ถามของความต่าง2เครื่องนี้คือเครื่องที่ portable มีแบตในตัวยกออกไปข้างนอก
เออผมกำลังจะถามเลยเขาต่างกันยังไง
ยกข้างนอกได้ถ้าเครื่องนี้เป็นคลื่นสั้น IR คลื่นสั้น
อืม
IR ก็150แต่เครื่องนี้อันนี้คือ full IR
โอเค full range เลยนะครับ
นะครับ สังเกตว่าเนี่ย v-kool นี่ full range IR
อือฮึ
8
ครับ
86 เท่ากันเลย
อืม
นะครับทีนี้มาดูให้ดู 80% อีกตัวหนึ่งอันนี้คือ 80% เซรามิกอันหนึ่งที่เราใช้ทดสอบอยู่ประจำที่สเปคเขาขายแล้วผมบอกสเปคเขาขายอะ
ทั่วไป ครับ
tser 90 IR 95
อืม เดี๋ยวก่อนเป็นไปได้พี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างขนาด V-Kool 10 ตัวท็อปเราคุณผู้ชม tser ยัง 74 เองเขา 90 เลยเหรอ
ก็ ไม่รู้อันนี้คือสเปคที่เขาขายนะ
โอเค
สเปคที่เขาขายซึ่งเครื่องอย่างที่บอก IR เนี่ยมันวัดตั้งแต่ขึ้นสั้นขึ้นยาวขึ้นหรือช่วงทั้งคลื่น
อืม
ผมไปดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ IR 76 แสงส่องผ่าน6
อืม
นะครับแสงส่องผ่าน6ให้คุณหมายดู 73
อืม
สังเกตค่า Solar Heat Gain นะครับ Solar Heat Gain 0.1 เมื่อกี้จำได้ไหม X05 Solar Heat Gain เราอยู่ที่
อ่ะเอากันจะๆเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ 0.132 ใช่ไหม
ใช่
เอา x05 เข้าไปครับ
ค่าเท่าไหร่เลย
ตอนนี้อยู่ที่ 0.097
0.097 เท่ากับถ้าวัดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราบอก1ลบ Solar Heat Gain คือ
tser
ใช่
อืม
เท่ากับเงี้ย X05 tser 99
เออใช่คุณผู้ชม1ลบ SC ใช่ไหมครับอันนี้ผมเริ่มสังเกตแล้วความผิดปกติเขาอยู่ที่อะไรแล้ว
Solar
อันนี้
Heat Gain อันนี้แต่เนี้ยคือค่าจากแลบค่าจากแลบคือ 0.37 ค่าจากแลบเลย
อ่า อ่า ครับ อันนี้ชัดเจน
นะครับอันนี้ค่าจากแลบเอานี้เราให้ดูของเราเองเพราะว่าเราไม่รู้ของเขาของเราไม่มีผลแลบของเขาเราไม่มีไอ้นี่ของเขาไอ้นี่คือที่ผ่านฉลากมาตรฐานเบอร์5 มาตรฐานเบอร์5คือมาตรฐานที่
อื ม ครับ
0. SHGC ต่ำกว่า 0.45 ทุกคนได้เบอร์5หมด
อืม อืม
Solar Heat Gain ต่ำกว่า 0.45 นะครับนี่ก็บอกว่า
ใช่เพราะลำพังกระจกมันก็ประมาณ 0.4 0.5 นะครับเนาะ
ใช่ และทีเนี้ยเวลามาขายเนี่ยฟิล์มในบ้านเราเดี๋ยวนี้โรงงานเข้ามาเยอะนะครับแล้วโรงงานพวกนี้บางทีก็เอาเครื่องพวกนี้เข้ามา โดยทำสเปคให้มันวัดฟิล์มโชว์ค่า
ครับ ทำให้เขาสามารถทำให้ฟิล์มเขาดูดีอ่ะพูดง่ายๆอืม
ที่มันเป็น tser อะไรได้เลย IR ได้เลยแต่ถามว่าเนี่ย
อืม อืม
แม้แต่เนี่ยคือค่า solar heat gain จริงๆอยากให้ลูกค้าดูว่ามันต้องมาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ
อันนี้คือเรื่องของมาตรฐานละ
ใช่ แม้แต่โรงงานเนี้ยเราก็คุยกับเขาเองว่าเขามีเครื่องมือที่วัด tser ได้ไหมเขาบอกเขาทำไม่ได้
อือฮึ
มันไม่เสถียร เพราะ
ครับ
tser คือค่าความร้อนรวมมันต้องค่าพลังงานร้อน ความร้อนทั้งหมดที่ผ่าน ความร้อนทั้งหมดที่สะท้อน แล้วก็ความร้อนทั้งหมดที่ดูดซับ
จริงๆคือกลไกในการวัดมันไม่ได้สามารถเอากระจกหนึ่งแผ่นวางปึ้งแล้วมันได้เลยมันมีหลักการ
ไม่ มัน ไม่ได้ใช้ visible light IR UV
อืมอืมอืมนั่นคือประเด็น
total solar energy visible light IR UV ไม่ใช่ total solar energy
ครับ
เนี่ยผมบอกให้ดูเนี่ยแม้แต่ของเราเอง
ถ้าอย่างนั้นทุกวันนี้พี่เปิ้ลมาตรฐานในการวัดที่เราใช้กัน
ไม่บอก
เป็น standard ของเราอย่าง VKOOL เองเนี่ยเราวัดเนี่ยโอเคที่ไหนยังไงบ้าง
สามแหล่งง่ายๆนะครับ ตอนนี้คือหนึ่งคือมาตรฐานโรงงาน
ครับ อือฮึ
วัดโดยโรงงานโรงงานก็จะมีสเปคมา
อือฮึ ครับ
ส่งสเปคมาให้เราเพื่อใช้ในการโฆษณา
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะออกสเปคการโฆษณา เราจะส่งตรวจสอบที่สถาบันพระจอมเกล้าธนบุรีบางมด
อืมโอเคโอเคซึ่งเราใช้กันมาตั้งแต่แรกเลย
นะครับ คณะ พลังงานและวัสดุนี่คือหน่วยงานหนึ่งที่ทดสอบได้ในไทย
อ่า ครับ
หน่วยงานที่ 2 ที่ออกฉลากพลังงานเบอร์ 5 นี่คือที่มหาวิทยาลัยมหิดล
อ่า อันนี้เราพูดถึงบ่อย
นะครับมหิดลก็โดยเครื่องที่เขาใช้งานเนี่ยนะครับ
นะครับอืม
เดี๋ยวจะให้ดูมาตรฐานการใช้เครื่องเนี่ยเครื่องที่เขาใช้กัน อันนี้เป็นห้องปฏิบัติงานทางแสงนะครับ อันนี้เป็นของหน่วยงานราชการที่เขาออกมา
ครับ
เขาก็ทดสอบว่าอยู่หลายๆอย่าง มาตรฐานเนี่ยก็บอกเลยมาตรฐานการทดสอบ ISO อย่างเราถามว่าคุณถามว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ผ่าน ISO เนี่ยวีคูก็ผ่านเนี่ย ASTM E เราใช้มาตรฐานแบบนี้
อืม
เราส่งทดสอบนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่แต่เดี๋ยวต้องดูด้วยนะพี่เปิ้ล ISO อะไรถ้าผ่านมาตรฐาน ISO 14,000อันนั้นมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะมันไม่ได้เกี่ยวกับฟิล์มแล้ว
ใช่ ใช่ครับอันนี้เดี๋ยว
นะครับบางทีก็ เอา ISO ตัวอื่นมาอ้าง
ให้ดูเครื่อง อันนี้คือเครื่องนะครับ
นะครับ
อันนี้คือเครื่องที่เขา test optical test optical property optical property คืออะไร
อืม
คุณสมบัติของแสงก็คือตัวพวกเนี้ย
อืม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 แสงสว่างส่องผ่าน UVIR
แสง IR UV อันนี้คือ optical property ที่เขาทดสอบ
ครับ
ซึ่งเราก็ส่งทดสอบจากสถาบันพวกนี้นะครับ
อืม อืม
ซึ่ง wavelength มันก็มีอย่างที่เรารู้ลูกค้ารู้อยู่แล้ว ฟิล์มไหนก็บอกแหละ ฟิล์มแสงแดดมี visible light IR UV
ใช่
นะครับ มันก็จะมีทดสอบเนี่ยความยาว มันได้ตามมาตรฐานสเปคที่โรงงานบอกเราไหม ก่อนเราจะออกโฆษณาขึ้นเว็บออก
ก่อนเราจะ PR ประชาสัมพันธ์ออกไป
ใช่ PR ให้ลูกค้านะครับ
อืม
อันนี้คือเครื่องที่ test สังเกตนะ อันนี้คือเครื่องให้ใน lab ที่เขา test ว่าตัว visible light IR UV เท่าไหร่ ดูเครื่องเริ่มเลย
คือเครื่องเขาไม่ใช่แบบอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ราคามูลค่านี่เขาเป็นหลักหลายๆล้านบาท
ใช่ หลายล้านหลายล้าน
นะครับ
ในไทยมีไม่เกิน 4-5 เครื่อง
อืม
นะครับ แล้วก็คนที่จะซื้อมาคือเป็นหน่วยงานที่ใช้ทดสอบ เขาทดสอบพวกนี้เยอะๆ
ครับ
เขาไม่ใช่มาทดสอบฟิล์มอย่างเดียว
ครับ
ทดสอบกระจกด้วย
วัสดุอย่างอื่นด้วย
วัสดุอย่างอื่นด้วย ไม่มีโรงงานฟิล์มโรงงานไหน
ซื้อเครื่องมา
บริษัทที่ <laughs> อย่างเดียว
ไม่มีบริษัทผู้นำเข้าไหนที่ซื้อเครื่องแบบนี้คุณผู้ชมไปติดตั้งไว้บริษัทหรอกนะครับเราก็ต้องส่ง
นะครับ เนี่ยนะครับระบ บการทดสอบเขาก็จะมีการทดสอบการคำนวณอันนี้ก็เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนี่ถ้าบอกมาตรฐานเนี่ยเครื่องมาตรฐานอะไรล่ะ
ไปให้หน่วยงานที่เขาดูแล อืม
ไม่ใช่14,001บอก
ที่ไม้บอกอ่ะบางทีเอา IS ISO มา 14,000 ไม่เกี่ยวละ
ใช่
นะครับซึ่งมันมีอย่างนี้จริงๆว่าคือหลายทีเนี่ย
นี่แหละ
องค์กรธุรกิจก็เอา มาตรฐานที่ได้ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Product เลยแต่เอามาโฆษณาเพื่อเป็นการ convince เป็นการจูงใจให้ผู้บริโภคเข้ามา
ใช่ คือเวลาเขาบอกของเขาได้มาตรฐานไอของฝั่งยุโรปนู่นนี่นั่นดูด้วยบางอันเป็นแค่มาตรฐานผลิต
ใช้สินค้า อืม อืม
มาตรฐานผลิตภัณฑ์
อืม
แต่สิ่งที่เราใช้ฟิล์มเราต้องใช้มาตรฐานเลยมาตรฐานกันร้อน
การป้องกันความร้อน
มาตรฐานสเปคทั้งหลายเนี่ยมันออกมาถูกไหม
อืม ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าที่บอกว่าโอ้ยถ้าด้วยความปัจจุบันนะครับก็พูดตรงๆเลยตัวโรงงานเข้ามาเยอะฟิล์มหลายอย่างเข้ามาเยอะตัวเครื่องมือเนี่ยแม้แต่ในจีนเองเนี่ยอันนี้เป็นบริษัทเดียวที่ได้รับการยอมรับในจีน
อืม
บริษัทอื่นก็ทำกันมาสารพัดแหละ
ครับ
ราคาถูกกว่านี้เอาว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยเครื่องเล็กๆเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยหมื่นหนึ่ง
อืมประมาณ10,000 บาท
ใช่10,000
เราได้ค่าโฆษณาเขาไหมเนี่ย
นะครับ นะไม่ได้ใครก็ใช้เขาครับเขาไป
ไม่ได้นะ
search ได้เลยเนี่ย search Google เนี่ย LS 182ไอ้รุ่นนี้ LS 101เนี่ย
<laughs> ครับ
เขาจะมีซีรีส์ในการพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆนะครับว่าอันนี้มัน
อืม
solar heat gain เครื่องนี้จริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์มันเอามาเพื่อวัดกระจกที่เป็นกระจก IGU ไม่ใช่เอามาวัดฟิล์ม
อืม โอเคโอเคโอเค
แต่คนขายฟิล์มเอามาเพื่อ
เอามาวัดฟิล์ม
วัดฟิล์ม
เพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าค่าจริงๆอย่างที่พี่เปิ้ลย้ำตั้งแต่ตอนแรกมันดูได้หลักๆก็คือ3ค่านี้
ใช่ ไหม ใช่พอเป็นกระจกอะมันวัดได้เพราะว่า
อ่า
IR อะไรมันก็จะไม่สูงค่า solar heat gain มันจะไม่เพี้ยนเยอะแต่พอคุณเจอฟิล์มปุ๊บเมื่อกี้เอา
ครับ ครับ
X เอา VK10 เลย VK10 tser เราเท่าไหร่นะ70กว่า
74
74 solar heat gain 0.07
เอา1ไปลบ
99.99% อันนี้ VK10 tser 99.99% เนี่ยถ้าผมเชื่อเครื่องนี้ผมโฆษณาได้ไหมที่มี
<laughs> ซึ่งจริงๆเราไม่แค่นะคุณผู้ชมเพราะ tser ของเราสำหรับตัวนี้ VK10 เนี่ยเราแค่
74
74%
อันนี้ฟิล์มทึบขนาดนี้ซึ่งบอกว่าบางทีเองเนี่ยเราไม่โทษคนขายแล้วกันคนขายบางทีก็ไม่รู้เขาไม่ได้เข้าใจก็ดูก็ตาม
นะครับ อืม ก็บอกตามตัวเลขที่ได้อะ
ตัวเลขก็ตามที่คนมาขายฟิล์มพร้อมขายเครื่องมือให้ด้วย
อืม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 
คนขายฟิล์มเขาอยากขายฟิล์มเพราะว่าทำเครื่องมือมาอย่างไง
ให้ support ฟิล์มเขาให้ได้
แล้วเครื่องมือบางอันเนี่ยมันแค่อันเท่านี้เองอันเท่ารีโมท
ครับ
เอามาวัดปึ๊ก เสร็จแล้วก็เขาก็ใช้สเปคนั้นในการโฆษณาทีนี้อย่าเพิ่งเชื่อสเปคทุกอย่างที่เห็นสเปคทุกอย่างที่เขาบอก
อืม อืม ครับ
ดูว่าเขามีค่ามาตรฐาน
อืม
แล้ววัดมาตรฐานเนี่ยไม่ใช่ว่าฟิล์มมีขายอยู่4โมเดล10รุ่นเดลก็เหมือนเรามี3เรามี4โมเดล Royal
อืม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  อืม
Solitaire Eco Ozone
ครับ
นะครับของเรามีเกือบ20รุ่นของเรามีผล test ทุกรุ่นเรียกขอได้ขอถามได้บางทีเราอาจจะไม่ได้ขึ้นเว็บหมดทุกอันเรามีผล
อืม
test พระจอมเกล้าและอยากให้ดูให้เชื่อมั่นในผล test พระจอมเกล้าธนบุรี
อ่าอ่าอ่า
เพราะอะไรค่า test แต่ละอันจริงค่า test ต่อ1ชิ้นนะต่อ1ชิ้นงานค่า test อยู่ประมาณ 2-3 พัน ไม่ได้แพงแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการลงทุนเพราะเขาไม่รู้เขาจะอยู่ในธุรกิจนี้นานหรือเปล่า
ใช่ อ่าก็ไม่ได้ทำจริงจังแหละ
หรือบางทีเขาก็เชื่อในผล test ที่คนขายฟิล์มเนี่ยไอโรงงานขายฟิล์มเนี่ยมันมาของเครื่องมือวัดพอวัดให้ลูกค้าดูเนี่ยลูกค้าก็เห็นtser
อ่า
99 IR 90
ก็เลยไปขายต่อก็เลยเอาตัวเลขนี้ไปคุยเลยอืม
ก็เอาตัวเลขนี้ไปขายต่อแล้วถามว่าเนี่ยนี่ไง VK10 IR 99 99.9 เลย98 99.9 IR เราบอกเราแค่98 1% TSER เราบอก
อืม
74 แต่ถ้าเขาเอาค่าพวกนี้เหมือนกันเนี่ยคือเวลาเขาโชว์
อืม
TSER เขาก็เอาสูตรพวกนี้มันแค่เอาค่า3ค่าที่เป็นค่า optical
อ่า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 ไม่ละเอียดพอเนาะ
มันไม่สามารถบอกได้ว่า มันไม่ละเอียดพอถึงบอกว่าสเปคโรงงานกว่าที่มันจะได้ค่าแต่ละค่ามาเนี่ยในผลแลบที่มันจะได้เนี่ยมันต่าง
นะครับ ใช่เพราะอย่างที่เมื่อกี้ที่พี่เปิ้ลเปิดดูเนี่ยนี่เพิ่งมา2เครื่องนะจริงๆมันมี3เครื่อง
นะครับ ใช่มี2เครื่อง3เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยแต่ก็จะมี
ทำหน้าที่ต่างกัน
ใช่อย่างของอันเนี้ยจะเป็นเครื่องที่สถาบันกรมวิชาการบริการ
อ่าฮะ
อันนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์เขาจะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูขนาดเครื่องดิเปรียบเทียบเนี่ยมอนิเตอร์คอมเนี้ย
ใช่
แล้วดูขนาดเนี่ย PC อยู่เนี่ยแล้วดูขนาดเครื่อง
ใช่ อันนี้เขาก็จะเน้นวัดได้แค่เป็น optical นะ
แล้วดูขนาดเครื่อง
<laughs> แต่พอไปที่พระจอมเกล้าธนบุรีเขาจะมีเครื่องที่วัดได้ละเอียดมากกว่านี้แล้วก็ที่มหิดลกว่าที่จะออกฉลากเบอร์5มาเนี่ย
ครับ
อันนี้คือกระทรวงพลังงานพูฟแล้ว
อืม อืม
นะครับกระทรวงพลังงานพูฟอันนี้คือค่าจริงที่บอกเราบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าถ้าเราโฆษณาเพราะถ้าผมเอาแต่ค่านี้ผมเอา solar heat gain ผมไม่สนอันนี้ก็ได้
อืม
X05 ก็ solar heat gain 0.1 TSER 90%
อืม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  ใช่
เอาปะล่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วคลิปนี้คุณผู้ชมมันยาวนิดนึงแต่นี่คือ detail เลยที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญของการที่ฟิล์มนะครับฟิล์มมันเป็นสินค้าไกลตัวกว่าสเปคมันจะออกมากว่าอะไรจะออกมาแล้วเอามาโฆษณามา
ใช่
PR ให้คุณผู้ชมได้รับทราบเนี่ยมันต้องละเอียด
คืออยากให้ดูอยากเหมือนซื้อรถเราซื้อรถทุกวันนี้ Eco Sticker มีติดรถทุกคันนะ
ครับ อ่า
ลูกค้าดูได้แต่ถามว่าใช้งานจริงเราก็รู้แล้วมันการทดสอบมันใน
อืม แลบ ในการทดสอบในการ test
ใช่ใน condition ที่เขา
กำหนดไว้
วัดหลายๆอย่างกำหนดหลายๆอย่าง
อืม
Eco Sticker รถมาอย่างรถผมเนี่ยเอา CHR 24 โลลิตร
อืม
พวกนี้วิ่งยังไงก็20 โลลิตรไม่เคยเห็น 24 เลย
อืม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 
นะครับซึ่งมันก็ acceptable เนี่ยมันรับได้เราขับอย่างนี้เราไม่ได้ขับแบบ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลาไม่ได้ปิดแอร์ขับอะไรเหมือนที่เขา
อ่า อ่า
อันนั้นคือการทดสอบมันมีมาตรฐานฟรีเหมือนกันมันก็บอกมันมีการทดสอบมีมาตรฐานของมันมันมีเครื่องมาตรฐานแต่เครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องที่วัด
ครับ ครับ
optical
อืม
ไม่สามารถ TSER นะครับและอย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้บอกว่าคนขายผิดคนขายบางทีเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาก็เป็น
อย่างนี้ที่ว่ารู้มาจากผู้ผลิต
เหมือนเนี่ยเหมือนเราอ่ะ
ผู้ผลิตมาบอกอย่างนั้นเราก็เชื่อแล้วเราก็ไปบอกต่อ
แต่ละคนไม่ได้จบทางนี้โดยตรงเอาจริงคนที่จบด้านพลังงานโดยตรงบ้านเรามีไม่เยอะ
อ่า อืม
นะครับฮะ
นะครับโอเค
เขาเองก็ไม่รู้ก็พยายามดูแล้วก็พยายามหา ขอเอกสารผมว่าขอเอกสารไม่ได้ยากหรอกสำหรับผู้ขาย
ครับ
ให้เขาโชว์นี่วัตถุนี้ก็แค่ไฟล์ส่งมาโชว์ดูสถาบันพระจอมเกล้า
นะครับสุดท้ายท้ายที่สุดคุณผู้ชมก็จะบอกว่านะฮะการเห็นโฆษณามาว่าเอ้ยค่า
นะ
TCER มันสูงจังมันสูงกว่า V-KOOL คือคุณต้องเข้าใจเอาว่า V-KOOL เนี่ย TCER เนี่ย 74% เนี่ยติดรถคันหนึ่ง 30,000 40,000 กับการที่คุณไปเจออีกยี่ห้อหนึ่งติดรถคันหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วบอกว่า TCER 99% คือมันก็ต้องรู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยคือไอ้ค่าต่างๆที่ได้มาเนี่ยครับถ้ามันดูสูงเหลือเกินขอหลักฐานอย่างที่พี่เปิ้ลว่าจากทั้งผู้แทนจำหน่ายเองหรือจากผู้นำเข้าโดยตรงนะครับว่าคุณมีเอกสารอะไรมารับรองเพราะอย่างที่
ใช่ ใช่
V-KOOL เนี่ยฟิล์มของเราทุกรุ่น ผ่านการรับรองจากกระทรวงพลังงานทดแทนนะครับเราได้ฉลากประหยัดพลังงานเบอร์
ใช่ ใช่
5 มา
ใช่แล้วสเปคก็คือหรือถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่อยากง่ายเลือกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์
เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
สเปค VK10 เนี่ย มันไปเปิดอินโดไปเปิด US ไปเปิดเว็บ VKOOL International สเปค
อ่า
VKOOL 10 มันก็จะเหมือนอย่างนี้ teaser มันก็จะอย่างเงี้ย
อ่า อีก30ประเทศทั่วโลกก็สเปคเดียวกันตัวเดียวกัน
ใช่ อันเนี้ยก็ไม่ต้องไม่ยาก
ครับ
ไม่ยากนะครับก็อย่างบอกอย่างความรับผิดชอบเราเองเนี่ยสินค้าเราเอามาเราก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยผ่าน
อืม
ทุกตัวเรา test ก่อน VK10 ก่อนที่จะ launch ขายเราใช้เวลาเป็นปีในการทดสอบในการส่งไป
อืม
ผล test นี่ไม่ให้ส่งไปวันสองวันแล้วได้นะใช้เวลาหลายเดือน
อืม
2-3 เดือนกว่าเขาจะออกเพราะเขาก็มีงานของเขา
ครับ ครับ
นะครับของสถาบันนะครับก็ฝากลูกค้าดูถ้าแบรนด์เนื่องด้วยเห็นบอกอะตัวนั้นเซรามิกเยอะเซรามิกเต็มตลาดเลยเราไม่ได้บอกเซรามิกไม่ดีเซรามิกดีๆก็มี
โอเค อืม อืม huper optik
ที่ fake ก็มี
ขายของขายของ ครับ
fake เนี่ยเราไม่รู้ว่าอย่างที่ว่าเราเคยเจอล่าสุดเนี่ยคุณไม่เจอเราเจอเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาขอซื้อเครื่องขยายสัญญาณ
อืม อืม
ติดฟิล์มเซรามิกมา
บอกว่าเซรามิกสัญญาณ Signal Friendly ผ่านหมดสุดท้ายก็ไปติดเซรามิกยี่ห้อดังมาแล้วก็มาขอซื้อ GPS Booster กับทีมงานเรา
ใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องดูว่าเซรามิกจริงต้องผ่านดิ
นะครับ อืม
นะครับแล้วก็สเปคเนี่ยมันใช่ไหมเหมือนที่เขาโฆษณา
ครับ
นะครับกฎหมายผู้บริโภคบ้านเราก็มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เนาะก็อย่างนั้นก็พยายามดูก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยศึกษาดูหลายๆอย่างแล้วก็
ครับ
ดูในผู้ขายที่แบบขายมานาน
อันนี้พี่เปิ้ลย้ำบ่อยนะครับเรื่องความจริงจังนะครับแล้วความน่าเชื่อถือในการทำธุรกิจของผู้ขายเพราะบางแบรนด์ก็เปลี่ยน distributor บ่อย แล้วก็การรับประกันก็อาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง
ใช่หรือ ใช่
นะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากสบายใจง่ายที่สุดก็ติดต่อเข้ามา
นะครับ
ซื้อฟิล์มกับเราเนี่ยแหละง่ายที่สุดแล้วกับ V-KOOL หรือ huper optik นะครับผมขายของตรงๆนี้เลยนะครับทางช่องทางว่าจะเป็น Line Facebook Instagram หรือโทรเข้ามาได้นะครับทาง call center เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ช่วงท้ายแล้วกันก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก่อนที่คลิปจะยาวเกินไปเนาะโอเคงบถึงไป
ใช่ ครับผม โอเค
V-KOOL เถอะมา V-KOOL
ต้นวิโคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ